ฮะ พี่น้อง เป็นหยังน้อ12 ล้อนี่น้อ อ่ะสวัสดีพี่น้องครับ ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับผม เจอกันอีกคลิปหนึ่ง ไผเฮ็ดไผเฮ็ด ผู้ใดเฮ็ดนั่นน่ะ ผู้ใดเฮ็ด <laughs> โอ
คอ้แดง
เบอร์8นี่วะ
หนุ่มคอแดงลายเมียดูด
<laughs> คือว่ารถไถดึงล่องมึง
บ่จริงครับ
บ่จริง เอ้ย
เตี้ยนจะดินทั้งรถกันนะก็รถไทยเราเนี่ย
<laughs> ใหญ่แมคโครมาเลยต้องเอาแมคโครคันหนึ่งไว้นี้
น้ำมันบ้านได้มา
ฮะ
น้ำมันอยู่บ้านบ่มี
เอาโคมาสู้ตักเอาโกเบไว้แต่ยืนนาเนี่ย
คันนั้นบ่มีน้ำมันใส่
ฮะฮะ
คันนั้นบ่มีน้ำมันใส่
วิเป่งคันนี้ไปใส่ตัว <laughs> รถมีสองคันอยู่ไหม
เฮ้ยคือสิลงทุนหลายเด้
อืม
ลงทุนหลาย พอกับแสนเดียวเนาะ
โอ้ถมสำเนียนป่ะนี่ตะกี้
แม่นครับ
เอาแบ็คโฮมา ดึงครับมาดัน10 ล้อติดนะครับ12 ล้อครับทีมงาน ยิ่งเจริญครับเสียต้านะครับ ขับโดย เอ็มครับกัปตันเอ็มนะครับ กัปตันเอ็ม super x ครับ พอหมื่นชั่วโมงไปก่อนเสียตาครับเนี่ย ฮะ
บ่พอดอก
พ่อเราบ่
รถมัน10 ปีแล้ว
ฮะ
รถ10 ปีแล้วเนี่ย
โอ้10 ปีแล้วบ่
โอ้ยเรียกเดียว
เฮ็ดจั่งซั้น กัปตันเอ็ม <laughs>
2 ปี
ป๊าด12 ปีแล้วบ่
เจ้าซื้อมาบ่ได้มากวนดินจักเทื่อเนาะที่แรก ยกแต่อ้อยตักแต่หินแต่ทรายอยู่บ้านซื่อ
อ๋อ เด้
ว่าก็สิเอามาลุยได้2 ปีนี่ล่ะ
อืม
ลุยได้2 ปี3 ปี
เห็นได้บ่นี่ดันเด้ฮึ
ดัน
เที่ยวแรกนี่ฮึหลายเที่ยวแล้วเด้อเนี่ย
หลายเที่ยวจนดินบวมแล้ว
อืม
ขี่ก็รู้จักว่าดินบวมก็บ่เอาดินลงใส่เด้
อ่า กับหน้างานโหดๆครับ นี่น่าจะลงเมื่อวานนี้มั้งเนี่ย ดันครับดัน เสียต้า บ่มีไผกล้ายุ่งกับเพิ่นเล่นวะเนี่ย <laughs> บ่มีไผกล้ายุ่งกับเพิ่นเลยครับ <laughs> เว้นไว้เลย
ย่านเราว่าให้อยู่ว่า โอ้ยน้ำเข้าเฮียนกูเบิดแล้วเนาะบ่ถมดินจังซี่แฮ่งย่านเราว่าอยู่
<laughs> มาถมนี่น้ำไหลเข้าเฮียนกูไปแล้วเด้ <laughs> เราว่าแล้วบัดนี้หั่นสู้ถมสู้กระถมให้กูนำแหน่ว่า <laughs>
เดี๋ยวบอกเราถ้าเราอยู่
ได้ถมแล้วก็ถมให้กูนำแหน่สูเราว่าแล้ว เอายังไงครับ ดันครับผมดันตูดนะครับ จิ้มเลย ปาโถ
บ้านใดเพิ่นโทษ
ดูคานหน้าล้อที่สองครับ อืด โอ้เอาดินออกก่อน ดินออกก่อนนะครับ ใส่เต็มกล้องก็บ่เกินเด้อ คันนี่
นะครับ
ใส่เต็มกล้องก็บ่เกิน
โอ้เส้นนี้ก็เกิดแล้ว
ฮะ
เส้นนี้ก็เกิดแล้ว
บ่เกินดอก
ฮะ
เกินจั่งใดเนาะ12 ล้อพู้นเนาะ
รถจอดอยู่เที่ย เราซุ่มเหมือนซุ่มไปใจใช่ดิ
ไปดันดันดันห้าม ไป สบายสบายครับ
ซุ่มรถเอ็นซ้ำซ้ำซ้ำรถซุ่มเนี่ยนะซุ่ม ใส่รถแท่งพุ่นเหมือนกัน
เทได้เบิดบ่แม่นติหมู่นี่
แมนครับ
คือบ่เทแต่พุ่นเข้ามา
เขาไปเที่ยวเขาอีกคนนึง
ฮะ
อีกคนนี่เอาทางผีก่อน
โอ
คนนี่เอาทางนี้
้
คนนี่เอาทางนี้มา หมู่บ้านนั่นคนนึงอันหมู่บ้าน เขาบ่ได้เล่น
เจ้ บ่เทมาแต่ทางพี่ก่อนเนาะ
ทางนี้บางบาง ว่าน ซ้ำอยู่แล้วซ้ำรวย เอาไปเท่แม่พระเอก เอาลงไปเออเท่ลงนี่ละดีกว่ามัน พ่อพ่อ
ดำเลยดำเลย คันสารวัตรครับเดี๋ยวนี้คันเนี่ย
พ่อครับขั้น เอาไปข้างสุด
ฮะ
เอาไปครับข้าง
บ่
เพียงแต่คือว่า ได้เกียร์น้ำออกคุณ
ฮะ
คือว่าได้เกียร์น้ำออกคุณ
แม่น <laughs> ได้สาน้ำบอกเอาแล้ว
ฝนลงเป็นอาทิตย์เลยบ่
เออ
ข้าง ว่า
เอาอยู่แหลมมันมีหญ้าบ่
เนี่ยครับ
ลูกลังยางแท้เลยตัวเนี้ย อัน
เงินดาวน์รวมดอกเบี้ยอีก
แมน
ราคาหนึ่ง
โอ้ กัปตันเอ็มไหม เฮ็ดเสียวแต่ว่า กลับไปที่บ่อดินครับ